สบายดีท่านผู้ชม และสบายดี เอฟ ซี เนาะพี่น้อง มื้อนี้หมอมาเฮือน เฮือนยายหรือเฮือนแม่สะจ่อยพี่น้องมีข้าวเปียกพี่น้อง สะจ่อยเพิ่นต้มข้าวเปียกกับเจ๊กับเรา หากเพิ่นบ่ได้เอามาให้แม่เพิ่นฝากน้ำหมอมา หมอก็เป็นผู้เอามาให้เนาะเพราะว่าหมอไปเวียกแล้วเลยมาแหว่ทางนี้เลยเนาะพี่น้อง เอาข้าวไปให้ยายเลยพี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายใจห่างพี่น้อง อยู่บ่หรือบ่อยู่ อ่ะนั่งยังอยู่ผู้เดียว ยังงัดตะปู
อันนี้พี่น้อง
ไปดีใจนะดูก็ได้ วันนั้นเมื่อบ้านเลย กับเมียบ่ ผู้เดียว เขาฝากอันนะเจ๊กับเราฝากข้าวเปียกเส้นมาให้กับ นางเอกเพิ่น <laughs> ข้าวเปียกเส้นแซ่บได้ก็กินแหละ
ไปกินเขาเลย
มันได้กิน
กินแล้ว
เออเฮากับบ่ได้กินเลยขึ้นมาไหนก็เลยกินอัน ข้าวเปียกเลยครับ กลับลงหมออีก
เห็นน่ะ
เออข้าวเปียกเสร็จมัน
อ่ะคอมคอมเนี่ย
เอาไปเฮิงมันอืดได้ เพิ่นเมื่อเลย เมื่อเนาะคันอยากเมื่อหรือเมื่อเลยเนาะ เมียกับบริวัติในเมียกับบริอยากเมื่อนำเลย
กอง
เออโอ้เห็นนั่งอยู่ในหันแม่นเลยเนาะ อ่าดูอีหลี งัดตะปูมันบ่ออก ตอนในห้องซะก่อน ไปเบิ่งว่ายายเห็นหยังพี่น้องยังสิบอกสูตร นี่เอ้า เอาลองมึงดูบ่ได้ซอยแล้วให้ยายลองเบิ่งเอาลองแห้งหั่นดิ คันเฮ็ดถึกแล้วมันก็สิ <laughs> เออ มันบ่ยาก นั่นงัดคือเจ้าน่ะมันได้ใส่แห้งหลาย อันนั้นเนี่ยมันบ่ได้ใส่แห้งซ้ำออกแล้ว อู้บ่ได้อยู่ได้นั่งพี่น้อง เบิ่งยายนี่ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เอ้าบ่เฮ็ดให้ได้สิเบิ่ง
เออ
<laughs> เออ สิเบิ่งก็เฮ็ดบ่ได้จักสิเฮ็ด <coughs> ลองสีมือเฒ่าแล้วยังแข็งแรงอยู่ อ่า ถึกโปรตีนนะ ถึกโปรตีนเจ้าของหัว ช่วยไม่ได้นะ <laughs> หาไม้งัดขึ้นแล้วมันบ่นั่นมันบ่ได้ใส่แห้ง เฮ็ดแต่เฮิงแล้วแสดงว่านี่นะ
บ่
งานมันต้องพี่มันต้องเฮาพี่ บ่ได้อยู่ซื่อๆ
คนดู
คนดู ตอกลงตอกตอกลงตีลงตีปลายมันนี่ลงอ่า ซ้ำเบิ่ง ถึงโปรตีนซะได้ <laughs> เบิ่งเบิ่งเอาสิเฮ็ดให้ มันงอต้องให้บิดตัวสิ
นั่น
นี่ ว่าบ่อยากซอยก็ได้ซอยพี่น้อง
นั่น
บ่อยากเบิ่งเพิ่นสีมือเพิ่นเฮ็ดจังได นี่ นี่ ปีนขึ้น นี่
ครับ
เอามาทางพี่ เออโอ้ยมันมาทันขึ้น นี่
เรียนมาแห้ง
มันแห้งถึงเนาะอ่าเรียบร้อย
แห้งเถอะ
มันแห้งบ่ถึงกาได้ใส่แห้งได้ใส่แม่ไม้ซอย จะกินข้าวกับหยังซะ
เราก็บนเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดไข่บ่
เฮ็ดทำเป็น
เออ
คน
สิไปงอยในไสเนี่ย อ่า
ทางเขาเนี่ย
เอ่อทางขาวนั้น เอาใส่ท่อ ท่อปูนนั่น
เขาไม่ได้
ท่ออันท่อปูนอันแบบ
หมอเขา ตะพัน
เราบ่ได้ใส่ท่อวะ
ใช่ ทำอะไร
ของเจ้าก็เอาท่อสำหนึ่งเอามาใส่ท่อน้อยเด้ ท่อสำหนึ่งมาใส่กระทม อันจ้าไม้ไปเหยียบจากนั้นจะไปเหยียบไม้ไม้ผ้าเราจะไหลอีก เออ มันไม่สั่น จะต้องเอาแผ่นใหญ่แผ่นยาวหันไปใส่ เอาแผ่นยาวเลยกาดใส่
ไปเดือน
เอาสังกาซองแผ่นตีใส่กันแล้วก็ โปงหันเหยียบเขาหนึ่งได้ อันจะแผ่นเดียวไปโปงไปเหยียบไม่ผ้าไหล เออมันมีหญ้ามีน้ำเห็นมันผ้าไหล ง่ายทวนนี่ <laughs> อาจจะว่าทอเหยียบขี้ตมซ้ำ เอาแผ่นยาวแผ่นยาวนั่นหรือแผ่นหนึ่งก็ได้ มันจังบ่ไหล เพิ่นสิเมื่อจากมื้อวันนั้น โอ้โหเลย คือจากไปแล้วไปเนาะ คิดฮอดแม่แห้งแล้วบ่นั้นพี่น้อง
มันอยู่มันนั่ง
นั่งอยู่ในแต่ในหลังเงาบ่เนาะ
ไป
อันนี้ก็เฮือนบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย เฮือนหลังเก่าหั่นล่ะ เป็นแคมทางใครอยู่ดอกแคมทางบ่เงาปานใดให้รถแล่นหลาย วันนั้นก็เมื่อบ้านมานี่พี่น้อง ถ้าจอยก็ไปกินข้าวเปียกลงคลิปอยู่เฮือนเจกับเราพี่น้อง ไปไปต้มข้าวเปียกลงไป ให้น้องเพิ่นกินอยู่วัดพี่น้อง แต่เพิ่นก็ฝากมาให้ แม่ใหญ่ให้แม่เพิ่นอีกแม่นแม่ใหญ่ได้แม่เพิ่นพี่น้อง พวกหนึ่ง ฝากน้ำหมอหมอเอามาให้ ตอนนี้ยายอยู่เฮือนผู้เดียวตอนนี้ หางัดตะปูยังมีแห้งงัดตะปูอยู่ ออนานุ่งกับไปเล่น เพื่อนใกล้ๆพี่น้องเอ้ย มันเย็นอยู่นี่เนาะ เป็นตานอนเว้นเถอะได้ เคยนอนเว้นอยู่บ่ บ่ <laughs> บ่เคย อากาศเย็นนั่นนี่ห่วย นอนแล้วเว้ย อากาศเย็นๆเสียวก้อยนอนเย็น จ่วยๆแล้ว
บ่ละ
อืม ไปครับมาเบิ่งมาส้มกะ ฝากกดติดตามหมอบ้านนอกหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอแหน่พี่น้อง ไปบ่ได้ลงคลิปมากะหลายวันเลยพี่น้องเพราะว่า บ่มีคลิปสิลงลงไปกะ บ่มีคนเบิ่งพี่น้องเออ <laughs> อันสำคัญลักคือบ่มีคนเบิ่งแล้วก็เลยหมดกำลังใจลงพี่น้อง ช่วงนั้นเต็กบ่นั่นก็บ่อยู่ซ้ำนี่อยู่ผู้เดียวอีกในเฮือนพี่น้อง อยู่ผู้เดียวก็เงียบเหงาบาชินนก็อยู่คนละหม่องละที่พี่น้อง ห่างไกลกันกับบาชินนก็ประมาณ เก้าลักเก้ากิโลสิบกิโลพี่น้อง เดี๋ยวยังดอกหนึ่งบ่น่ะ
บ่
เออบ่เห็นตีลงกับตีงัดออกคือเฮาเฮ็ดแหละ ตั้งดูดีเนาะบ่อยากอยู่ซื่อๆเนาะ ข้าวเปียกหมูหมูอยากกินแต่
กิน
ข้าวต้มใส่หมูใส่นะเอา ข้าวเปียกเส้นพี่น้องนี่ ข้าวเปียกเส้นพี่น้องต้มใส่หมู ที่ก็เล่าเขาสักจ่อยเป็นต้มพี่น้อง แซ่บๆแล้วพี่น้องมองก็กินมัดถ้วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อันนี้แบ่งมาให้ยายเพิ่น ที่ยังบ่ได้ซ้ำบาทเนี่ย
อันนั้น
อ่าหมอได้เฮ็ดให้คือเก่าเนาะ
หมอก็ไป
<laughs> แหละ
หมอ
อ่าตีขึ้นมาซื้อกับตีงัดงัดงัดลง ก็คือว่าแห้งบ่ถึง แห้งถึงแล้วมันก็ได้
อืม
เพิ่นกินข้าวแล้วแหละพี่น้องยายได้เสือมาไว้ให้เพิ่นแน่น หอยหอยไว้นี่เนาะ ตั้งไว้นั่นนี่ ไว้ในห้างนี่พี่น้อง อันนี้ตู้กับข้าว สะจ่อยพี่น้อง แบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้นี่ ตู้กับข้าวธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ อู้เย็นเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยลมมันแต่ทงไห้ทงหน้า เย็นคักขนาด ปาด เย็นสดชื่น มาก็เห็นแต่แม่สะจ่อยอยู่ผู้เดียวพี่น้อง สะจ่อยเพิ่นไปต้มข้าวเปียกแล้วก็ไปลงคลิปอยู่เฮือน เจ๊กับเราพี่น้องส่วนหมอบ่ได้ลงให้เพิ่นเพราะว่า หมอสิไปเวียกเนาะ ไปการหมอไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้องหมอเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เอาข้าวเปียกมาแวะให้เพิ่นเนาะ มาแวะให้ยายแล้วก็สิได้ลงห้องหมอคือเก่าหมอกับพี่น้อง
กินมาบ่อย
มันลมอุไปอุมามันเย็นมันจากหอดเดือนสิบสองแล้วเด้
นะ
เนาะ
แม่น
จากหอดเดือนสิบสองแล้วก็ลมมา ไปเฮาสิลงอันห้องหมอก่อน
อันนี้พี่น้อง
เลยไปเฮ็ดเวียกอีกพี่น้องเอ้ยขึ้นมากินข้าวตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้ลงห้องหมอคือเก่า ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปห้องหมออีกพี่น้อง ไปพอกันอยู่ห้องหมอคือเก่าเนาะพี่น้อง มันมีคนอยู่ ขึ้นมากินข้าวตอนนี้ พอกันอยู่ห้องหมอคือเก่าพี่น้องตอนนี้ได้มาฮอดห้องหมอเลยนะพี่น้องก็สิได้มานอนพักผ่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่นอนพักผ่อนในแค่ตอนนี้เตียงตอนนี้พี่น้อง มาแม่เพื่อนแม่สะจ่อยพี่น้องนี่เอาข้าวเปียกมาให้เพื่อนพี่น้องข้าวเปียกเสร็จพี่น้องเอ้ย มันนี่จะมานอนพักผ่อนนอนเล่นพี่น้องเอ้ยบ่อนอื่นมันกะฮ้อนนะพี่น้องโควิดช่วงนี้ปากจังหน่อย โอ้ เมื่อยนะพี่น้อง อันอยู่นี่อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางไหนมานี่ เอาห้องหมอคือเก่า ลงหวยลงห้องกับบ่ได้ลงพี่น้อง เอาของกินมาให้แม่สะจ่อยแล้วก็เลยมาแวะห้องหมอนะพี่น้อง มาแวะเล่น มาแวะเล่นน้ำลาว เราอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ตอนนั้นกับเมื่อบ้าน สะจ่อยไปต้มข้าวเปียกอยู่เฮือนเจ๊กับเราพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้เพิ่นได้ฝากกันข้าวเปียก ข้าวเปียกเสร็จมาให้แม่เพิ่นเพิ่นยันแม่บ่ได้กิน กะหมอได้เอามาส่งให้เนาะพี่น้อง มาส่งให้ฮอดเฮือนพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หมอมาฮอดโรงหมอเลยพี่น้อง บ่ได้นุ่งเสื้อหมอเลยนุ่งเสื้อกีฬาพี่น้อง อันนั้นว่าหมอคือบ่นุ่งเสื้อหมอบ่บ่บ่นุ่งนอน ตอนนี้ก็พักผ่อนเนาะพี่น้อง พักผ่อนมาหานางเล่นตากลมแต่ของใหม่พี่น้องในสโมสรพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้อง หมอสิได้นอนพักผ่อนครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาสำนี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอ บ้านนอกด้วยพี่น้องฝากหมอแน่พี่น้องช่องน้อยๆนะครับมาจอบเบิ่งหมอแน่พี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้อง